สวัสดีครับเช้าวันอาทิตย์นะครับผม ตอนเช้าวันอาทิตย์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศรีกรุง ชาแนลนะครับ วันนี้พาทุกท่านมารับชมตลาดนัด บ้านดวนใหญ่นะครับ ถนนไม่ใช่ ตลาดนัดคลองถมนะครับบ้านดวนใหญ่เนาะ เป็นตลาดสดนะครับตลาดสด วันนี้ตอนเช้าๆมีคนมาเดิน เยอะมากนะครับ คนเดินได้ นะครับ มีหมากผลไม้ หมากผลไม้ มีคนมาเดินเยอะ มากนะครับตอนเช้าๆเนาะ คนเยอะนะครับ ดูข้างในนะครับข้างในเห็นไหม
ถ้าเจ้าคนขันมันเศร้าปวดเจ้าจึงกลับมาเอา เพราะว่าข่อยให้ท่าฟรี ให้ท่าทดลองเบิ่ง นั่น
เกียร์นวดแขน
จุ่มเอาก็ได้จุ่มเอาก็ได้
นวดแขนนะ
จุ่มเองท่าเองเลย
นวดแขนนวดขา
ครับ คันหูดังนี่ก็นี่คัตบัตนี่ คัตบัตนี่จุ่มเลย
นวดแขนนวดขาป
จุ่มแล้วก็
วดเข่า
เอาใส่หูเลยพวกหูดัง เต้าดังเลย อันนี้เลขโทรหอยคันไปตั้งคือ 0848300831แม่ยายจะปวดเอวอยู่บ่ คันจะปวดเอวจะมาลองเด้อแม่ยายเด้อ จะปวดเอวจะมาลองมาทดสอบได้เลย ครับ ติดบ้านไว้ใส่แผลใส่ขั้นเสื้อล่าได้ เส้นแข็งเส้นตึงเส้นทับเจ้าครับเด้อ ประสาททับเส้นกระดูกทับเส้นก็ได้
มีมดลำใหญ่ลง หมากลำไยหมากลำไยนะครับทุกท่าน ช่วงเช้านี้มีคนมาเดินดู ข้างใน เป็นตลาดสดทุกวันอาทิตย์นะครับ มีวันอาทิตย์ตอน เช้าๆเนาะ นะครับ ทุกวันอาทิตย์เลยนะครับทุกท่าน สวยมาก็ยิ่งคนเยอะ ยิ่งคนเยอะ คนเยอะนะครับตอนเช้าๆนะครับทุกท่าน คนเยอะมากนะครับ ตอนเช้าๆเนาะคนมาเดินเที่ยวตลาด นัดนะครับ ตลาดสดนะครับทุกท่าน มีทุกวันอาทิตย์นะครับ
มีทั้งหอมมีทั้งเนื้อมีสองคนมีคนเดียวมีปาก
อาจจะมีเสียงเพลงบ้างนะครับ เสียงเพลง
บริการของเฮาก็คง
นะครับทุกท่าน
น้องแต่ละนะครับผม ว่าจังไหนเนาะถั่วกับแก้ แก้วกาแฟสีนะครับ คือจะได้ทั้งด้าน นมข้น
ยิ่งสวยเยอะคนยิ่งเยอะนะครับ สวยเท่าไหร่ คนเยอะนะครับทุกท่าน คนเริ่มเยอะเรื่อยๆ เยอะขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งสวยเท่าใดคนยิ่ง เยอะเท่านั้นนะครับ ดูภายนอกนะครับข้างนอก แต่สวยกว่านี้ก็ คนเริ่มบาง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ เพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์สดย้อนหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาวนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ให้เราต้องเดิน สู้กันต่อไปนะครับผมเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ได้ลงคลิปใหม่ๆอีกต่อไปนะครับผม สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ลงคลิปใหม่ๆ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ